ตัดต่อปลายขากางเกงยีน เนี่ยสังเกตดูนะขนาดมาจากโรงงานขามันยังบานเลยอ่ะ เวลาตัดขาใหม่ มันเป็นผ้ายืดอ่ะพอผ้ายืดตัดขาใหม่มันจะชอบบานนั้นช่างแต่ละช่างจะมีเทคนิคของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน เวลาตัดขาเนี่ยช่างหนึ่งเองก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะเทคนิคของช่างหนึ่งทำไงก็ได้ไม่ให้มันบาน เวลาตัดแล้วอ่ะทำไมมันถึงบานงั้นเหรอก็เพราะว่าเวลามันฝีเข็มมันรีดลงไปอ่ะปลายขามันจะบานเพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาวิธีที่ไม่ให้มันบานนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องเลาะได้ใช่ไหมเลาะปลายขาใช่ไหม ต้องใช้เทคนิคเหมือนกันนะตรงจุดนี้นะ ถ้าใช้ที่เลาะได้นะบอกตรงเลยว่ามันเหนียวมากๆเลยเส้นด้ายมันอะเส้นด้ายยีนอะเพราะช่างหนึ่งก็เลยก็ต้องใช้คัตเตอร์นะครับแต่ถ้าเกิดคนยังไม่เคยทำนะโอกาสขาดสูงมากขาดในที่นี้หมายถึงเนื้อผ้าของกางเกง นั่นแหละต้องระวังเนาะ ต้องใช้ความชำนาญเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยพอรื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยก็ต้องเอาเส้นด้ายออกเนาะ เพื่อความสวยงาม เสร็จเราก็ประกอบเข้าไปใช่ไหมล่ะ ค่อยบรรจงกันเข้าไปเพื่อความสวยงาม ก็มีคนมาสอบถามนะอยากเรียนซ่อมผ้าหรือว่าแก้ทรงกางเกงอะไรเงี้ย ช่างหนึ่งก็แนะนำเนาะถ้าเกิดใครอยากเรียนนะเบื้องต้นนะไปโรงเรียนสารพัดช่างได้นะอย่างน้อยเขาก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะสอนเกี่ยวกับเบสิกตั้งแต่เปลี่ยนซิปมันนะถ้าเรามีฐานตรงจุดนั้นเราค่อยมาต่อยอดทีหลังนะ เนี่ยนะสังเกตเวลาช่างหนึ่งต่อช่างพยายามต่อให้มันตรงเส้นมันอ่ะมันจะสวยงามงานมันจะออกมาโอเคอ่ะ ก็อย่างว่านะครับถ้าเกิดใครมีใจรักนะก็สามารถทำอาชีพนี้ได้นะครับ แต่เราจะต้องใส่ใจกับมันสักนิดนึง ใจร้อนไม่ได้ครับงานเย็บผ้าต้องใจเย็นๆ นี่เป็นยังไง ตะเข็บมันต้องเต็มๆเนาะ เนี่ย มันจะสวยงาม นี่ไงเนี่ยมันจะไม่บาน ไม่บานนะไม่บาน มันจะโอเคเลย มันเป็นเทคนิคของช่างแต่ละคนนะต้องไปเรียนรู้กับงาน เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างครับอีกข้าง ส่วนใหญ่ก็ช่างหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะการตัดต่อปลายขานะ ส่วนตัดธรรมดาก็ประมาณ 20 นาทีอ่ะจริงๆยีน 20 นาที แต่ลูกค้าบางทีมาแล้วก็ช่างก็จะติดงานอยู่บ้างอะไรบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยบริการไม่ทันวันนี้ก็มีลูกค้าจะมาปะกางเกงอ่ะ จะมาปะกางเกงช่างหนึ่งก็เลยบอกว่า คือเป็นอย่างนี้นะช่างหนึ่งคือจะบอกลูกค้าตรงๆเลยว่ารบกวนลูกค้า ซักกางเกงมาก่อนได้ไหม พอดีมันมีเหมือนพวกแบบพวกชลาอย่างเงี้ยที่เหมือนจะแพ้แล้วคันมากๆเลยครับก็จะนะกางเกงแนะนำให้ลูกค้าซักก่อน <laughs> รบกวนขอร้อง <laughs> ช่างหนึ่งไม่ได้รังเกียจนะแต่ว่ามันอย่าลืมว่าช่างหนึ่งต้องรื้อออกนะพอรื้อออกช่างหนึ่งก็ต้องแบบลงมือทำอยู่กับมันนานนะยิ่งงานป่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากๆเลย รบกวน <laughs> โอเคเสร็จทั้งสองข้างแล้ว สดๆร้อนๆเลยเนี่ยขามันจะไม่บานลูกค้าชอบบ่นไปเขาบอกว่าไปตัดอาจจะไม่ใช่ว่าอะไรนะไปตัดมาแล้วขามันบานเป็นกระดิ่งอ่ะนี่กางเกงคือกางเกงยีนยืดอ่ะมันยืดอ่ะมันมีความยืดหยุ่นนะถ้าตัดไม่มีเทคนิคในการตัดมันก็จะบานออกแบบเป็นกระดิ่งอย่างเงี้ยลูกค้าประสบปัญหานี้เยอะมากๆแต่ถ้ามาถึงช่างหนึ่งช่างหนึ่งจะแก้ปัญหานั้นตั้งแต่ต้นเหตุเลยมันจะไม่บานและสวยงามด้วย และตัน นี่คือผลงานตัดต่อปลายขาของช่างหนึ่งนะเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ